สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะครับพบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะเช้านี้วัน อาทิตย์ที่ 9 นะครับอาทิตย์ที่ 9 นะครับ มาดูผลเลขของวันนี้เลยนะครับ วันนี้ได้เด่นที่เลข 8 นะครับ 8 กับ 9 2 ตัวนี้นะแต่เด่นมาที่เลข 8 นะครับ เลข 8 ก็จะมี 8 2 8 6 นะครับ 8 8 นะครับ 2 4 6 มี 9 มี 6 มีก็คือถ้ามองในกลุ่มนี้ก็จะมีมาทั้งหมดเลย 9 2 4 6 นะครับ 9 2 4 6 ก็จะมีเลข 9 เลข 6 เลข 9 เลข 6 แต่ฝั่งนี้จะมีเลข 4 ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็มา 2 กับ 6 เลือกเอาแค่ 3 ตัวนี้นะครับ เราจะเลือก 3 ตัวนี้นะ ก็จะเป็น2 กับ 6 นะครับ เด่น 8 ก็จะมี 28 แล้วก็ 86 นะครับ 82 86 นะครับ ลองลุ้นดูนะครับเย็นนี้เราจะ เข้าหรือจะหลุดยังไงนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางของเราวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ ขอตัวลาไปแล้วขอทุกท่านโชคดีพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ เสียงดังนิดนึงนะครับประทานโทษด้วยนะฮะ อยู่ที่แจ้งนะครับ